Start your engine! タイヤ交換。
Figuarts TV สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Figuarts TV นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เทปนี้เป็นเทป request นะครับ ก็ วันนี้ SHF ที่เราจะนำมารีวิวจะเป็น SHF ตัวไหนจากซีรีส์ไหน เราไปติดตามจากช่วงตัวอย่างกันก่อนครับ ครับผมและนี่ก็คือช่วงตัวอย่างนะครับSHF ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็เป็น SHF ประเภทตัวธรรมดานะครับ ก็เป็น SHF Kamen Rider Wizard Frame Dragon Style นะครับนี่นะฮะนี่ก็เป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับ นี่คือด้านข้างนะฮะ และนี่ก็คือด้านหลังนะครับ ก็มี Action Pose นะครับ ตามสไตล์นะครับ โอเคนะครับ เราไปดูด้านในกล่องกันดีกว่าครับ นี่นะฮะและนี่ก็คือถาดด้านในของกล่องนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ก็ส่วนแรกคือจะเป็นส่วนของตัว fig แล้วก็อุปกรณ์ accessory นะครับที่แถมมานะครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับก็จะเป็น ฐานทามาชิสเตทนะครับ ซึ่งเป็นลายของฟอร์ม Frame Dragon นี้นะฮะก็ SHF ตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจเราไปติดตามจากช่วงรีวิวกันเลยครับ นะครับก็ชมตัวอย่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือ SHF Kamen Rider Wizard Frame Dragon Style นะครับ และนี่ก็คือฉากเฮนชินนะครับนี่ฉากแปลงร่างนะครับ อลังการเลยทีเดียว มีลักษณะตามที่เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฟอร์มนะครับ เป็นร่างของ Kamen Rider Wizard นะครับ เป็นร่างพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากร่าง Frame Style นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าธรรมดานะครับ วางจำหน่ายเมื่อเดือนเมษายนปี 2013 นะครับ ก็ยังไม่นานเท่าไหร่เนาะ และนี่ก็คือเนื้องานโดยรวมนะครับนี่นะครับ ซูมเข้ามาก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเป็นสีแดงนะครับ และนี่ก็คือส่วนของเข็มขัดนะครับ ก็ ซีรีส์ Wizard ก็ถือว่าทำรายละเอียดของส่วนต่างๆของเข็มขัดออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วนะฮะ ก็โอเคเลยนะครับ ผ่านไปนะครับ body ของ Wizard ตัวนี้นะครับ เป็น body รุ่นเก่านะครับ ก่อนที่จะมาเป็น 2.0 นะครับ ก็จะสามารถขยับแขนนะครับ หมุนแขนได้เยอะนะครับ แล้วก็ขาก็สามารถดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็ยกขาได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีจุดขยับตรงหัวเข่าแล้วก็ปลายเท้านะครับ แล้วก็ในส่วนของลำตัวนะครับ ก็สามารถก้มโค้งลำตัวได้นะครับ แต่ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็น body รุ่นเก่านะครับ ในส่วนของเกาะไหล่นะครับ ในซีรีส์วิสาเนี่ยเกาะไหล่จะเป็นในรูปแบบที่แบบ ติดกับแขนไปเลยนะครับก็จะทำให้สามารถยกแขนได้ เยอะนะครับยกแขนได้กว้างขึ้นแล้วก็ในส่วนของหัวก็ขยับได้รอบทิศเลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับในส่วนของผ้าคลุมนะครับถ้าเป็นวิสาร่างปกตินะครับก็จะแถม part มาให้เปลี่ยนนะครับเป็น part ผ้าคลุมตอนพิ้วนะครับแต่ในส่วนนี้นะครับก็ดูจากลักษณะมันเนี่ยครับก็เป็นแผ่นยางอ่อนๆนะครับทำให้สามารถขยับได้ง่ายขึ้นนะฮะต่อมาเราจะมาดูของแถมกันนะครับในส่วนแรกนะครับก็จะมีมือในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งหมด5คู่ด้วยกันนะครับก็เยอะนะฮะเยอะเหมือนกันนะครับก็มีท่านู้นท่านี้ไปนะครับก็สามารถจัดท่าได้หลากหลายขึ้นนะฮะแล้วก็ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นดาบอาวุธประจำตัวของไรเดอร์วิสาดนะครับก็คือดาบวิสาด Sword Gun นะครับอันนี้เป็นโหมดดาบนะครับเป็น Sword Mode นะครับ แล้วก็เราจะมาดูในรายละเอียดของส่วนของในส่วนของดาบกันนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของมือนะครับก็สามารถเปิดขึ้นออกมาได้ด้วยนะครับมีลูกเล่นด้วยนะครับ ก็จะสามารถ action ท่าไม้ตายได้นะครับ แล้วเราก็สามารถนำมันจัดท่าร่วมกันได้อีกนะครับก็ถือว่า ก็เป็นเวลาแบบโพสท่าตั้งถือดาบอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับชิ้นต่อมานะครับก็เป็นอาวุธประจำตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นโหมดปืนนะครับวิสา Sword Gun นะครับ gun mode นะฮะ นี่นะฮะ ก็รายละเอียดของตัวปืนนะครับก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากตัวดาบเล็กน้อยเนาะก็ตรงที่ด้ามจับนะครับจะยาวกว่าในส่วนของโหมดดาบนิดนึงนะฮะ ก็เลยต้องทำแยกออกมานะเพราะมันไม่สามารถทำลูกเล่นแบบเหมือนในหนังได้นะเปลี่ยนโหมดได้นะครับถ้าเปลี่ยนโหมดมามันก็อาจจะดูไม่สมส่วนเท่าไหร่นะฮะก็ผ่านไปนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็น part เข็มขัดนะครับที่แบบที่หมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไงก็เรามาดูกันเลยนะครับนี่นะครับก็คือความต่างของเข็มขัดทั้ง2อันนะครับก็เหมือนกับว่า เปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนข้างกันแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ชิ้นต่อมานะครับชิ้นนี้ดูท่าทางจะเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับซึ่งนั่นก็คือ ผมขอเรียกมันว่าหัวมังกรแล้วกันนะครับไม่ทราบชื่อเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะก็จะเป็นหัวมังกรในรูปแบบที่ติดกับเกาะหน้าอกนะครับไว้ใช้ตอนที่วิสาดเฟรมดราก้อนเนี่ยครับกำลังใช้ท่าไม้ตายนะครับก็จะมีหัวมังกรเนี่ยผุดออกมานะครับก็สามารถทำท่าไม้ตายได้นะฮะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นรายละเอียดของหัวมังกรนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ยังมีจุดขยับต่างๆอีกนะครับก็มีจุดขยับตรงเขานะฮะแล้วก็ตรงคอนะตรงหัวเนี่ยฮะแล้วก็ปากก็สามารถอ้าได้ด้วยนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับวิธีการใส่ติดตั้งหัวมังกรตัวนี้นะครับเราก็ต้องดึงเกาะอกตรงนี้ออกมาก่อนนะครับจากนั้นเราก็เอา part หัวมังกรนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับนี่นะฮะก็จะเป็น ก็เสร็จแล้วนะฮะไว้ใช้ตอนที่ action ท่าไม้ตายนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นฐานทามาชิสเตทนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเอาไว้ใช้ตอน action ท่าต่างๆเวลาลอยจากพื้นนะฮะ นะครับก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ SHF Kamen Rider Wizard Frame Dragon Form นะครับ เอ้ย Frame Dragon Style นะครับก็ เป็นงานเก่านะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วนี่2ปีก่อนนะฮะก็ถือว่าเรามาได้ดีครับเป็นเรื่องงานดีนะครับซึ่งก็ เรื่องจุดขยับต่างๆแล้วของแถมต่างๆก็เยอะใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าใครต้องการจะสอยนะครับราคาตัวนี้ตอนนี้ก็ยัง พอได้นะครับไม่แพงมากเท่าไหร่นะฮะ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับเรื่องข่าวสารนะครับก็ต้องขอขอบคุณบอร์ดมด X Toy นะครับแล้วก็เพจ Figuarts ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Figuarts Lover Thailand นะครับเพจ Toy Lover Thailand นะครับและนี่ก็คือในเรื่องของข่าวสารนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับอันนี้เราไม่ได้ขอบคุณเมื่อเทปที่แล้วนะเราถือโอกาสขอบคุณตอนนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือ footage green screen สวยๆจาก Channel YouTube นะครับดังต่อไปนี้นะครับก็คือ Channel SD Green Studio นะครับแล้วก็ Channel Best Green Screen นะครับก็ เป็น footage สวยๆนะครับฉากหลังตามฉากหลังที่ท่านเห็นกันอยู่นี้นะฮะก็มาจาก2ท่านนี้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้าน Casey Toy นะครับในเรื่องของของชิ้นนี้นะครับผมไปซื้อมาจากร้านนี้เลยนะครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อของที่ร้านนี้นะครับก็ เชิญชวนแวะเวียนมาใช้บริการกันได้นะครับอยู่ที่อาคาร ตึก Always One ชั้น2นะครับ ร้านจะอยู่ตรงริมซ้ายมือสุดเลยนะครับลองสังเกตไม่ยากนะฮะสังเกตไม่ยากครับลองไปแวะเวียนไปใช้บริการกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนของรายการของเราอย่างเป็นทางการนะครับร้าน PPM Collector Toy นะครับก็ต้องขอขอบคุณเอาไว้ด้วยนะครับก็ตามนี้นะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะครับเทปหน้าก็ยังคงเป็นเทป Request เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศลงในเพจ เร็วๆนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามกันได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงจะ ขอลากันไปก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ล่วงเลยโถ่ นะครับนกมันบินชนฮะไม่รู้มันจะรีบไปไหนของมันนะฮะเอาใหม่คัดครับ กลับมาแล้วนะครับก็โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันเทปหน้านะครับมีความสุขในการรับชมนะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากๆนะครับเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ